อันนี้โอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นความเห็นใจคุณเด่นดอกประดู่ฮะน้อยอกน้อยใจภรรยาฮะนั่งรถไปต่างจังหวัดหิ้วเสื้อผ้าไปด้วย2ถุงก็บอกน้อยใจจังเลยฮะภรรยารักสุนัขมากกว่า
ค่ะ โอ้จริงหรือเปล่า
ก็นี่คุณเด่นดอกประดู่เขาบอกมาแบบนี้ฮะ
โอ้ คุณเด่นดอกประดู่บอกแบบนั้นนะคะแต่ว่าทางภรรยาแล้วก็ครอบครัวบอกว่าไม่ใช่
อ้าว
บอกว่าตัวของคุณเด่นเองเนี่ยป่วยด้วยโรคอัลไซเมอร์มานาน 2 ปีแล้วนะคะแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกออกจากบ้านลักษณะนี้ก็หลายครั้งแต่ว่าล่าสุดตอนที่นั่งรถไปแบบไร้จุดหมายไปโผล่ที่ขอนแก่นบอกจะไปหางานทำที่ขอนแก่นตำรวจท่องเที่ยวขอนแก่นช่วยไว้ได้เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
อ๋อ ฮะ ครับ ครับ
ตรงนี้ผมมีความสุขมากตรงนี้เพราะผมไม่มีงานมา5 ปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยจะเริ่มเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจึงขอความกรุณาเมตตาจากท่านนะครับขอบคุณมาก
นี่คือคลิปเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจท่องเที่ยวขอนแก่นนะคะได้ให้ความช่วยเหลือคุณเด่นดอกประดู่ซึ่งก็เป็นนักแสดงตลกชื่อดังนะคะที่นั่งรถทัวร์จากกรุงเทพแล้วก็ไปขอนแก่นหิ้วถุง2ถุงที่เห็นแต่คุณผู้ชมคะคุณเด่นก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงตอนนี้สบายใจดีนะคะแล้วก็จะขอหางานทำเลี้ยงชีพต่อไปซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจได้สอบถามถึงสาเหตุว่าทำไมถึงออกมาจากบ้านคุณเด่นก็บอกว่าน้อยใจภรรยาที่ต่อว่าตัวเองแล้วก็รักสุนัขมากกว่าค่ะ
น้ำไปรถตรงที่มันขี้เพื่อไม่ให้มันขี้ ปรากฏว่าเมียมาเห็นเขาก็โมโห คุณทำงี้ได้ไงมันเอตโลผมอ่ะ
ครับ
ผมก็โมโหรักหมามากกับผัวอีก ผมก็ตวาด เมื่อตวาดว่า รำคาญผมได้ไงรำคาญผมก็ผมไปอยู่ที่อื่นก็ได้
สาเหตุ
เขาไม่ได้ไล่ผมไล่ตัวเอง
ครับหลังจากนั้นก็
เขาบอกไปไหนก็ไปเลย
ครับ
ผมก็คว้าเสื้อผ้าใส่ ถุงมา2 ถุง เนี่ยใส่ถุงมา2 ถุงแล้วไปหิ้วมาเลย
ค่ะ
ไปถามภรรยาบ้างเอาคือยังไงรักสุนัขมากกว่าหรือเปล่าคุณสุวพันธ์อุบลชาติครับภรรยาของคุณเด่นบอกว่าคุณเด่นเนี่ยป่วยเป็นอัลไซเมอร์อารมณ์ก็จะขึ้นง่ายลงง่ายแล้วก็ไม่พอใจง่าย รักษาอัลไซเมอร์กันมา2 ปีแล้วฮะแล้วก็จะพยายามรักษาให้ดีที่สุดด้วยซึ่งการเดินทางของคุณเด่นก็บอกว่าเป็นแบบนี้มาตลอดแหละแรกๆก็จะตามกลับมาแต่หลังๆก็ไม่ได้ตามและสุดท้ายเดี๋ยวคุณเด่นก็จะกลับมาเองแล้วที่เดินทางไปขอนแก่นไม่ใช่ว่าไม่มีจุดหมายครับแต่เดินทางไปหาคนรู้จักแล้วก็เป็นญาติกันแล้วก็ยอมรับบอกว่าสามีอยากกลับมาแสดงตลกเหมือนสมัยก่อนแต่จำบทไม่ได้แล้วด้วยความไม่พร้อมของร่างกายก็ทำให้เล่นไม่ได้คุณโสพันธ์ภรรยาเนี่ยนะฮะยืนยันบอกว่าครอบครัวกับสามีไม่ได้ตกอับนะฮะอย่าเพิ่งไปเข้าใจผิดกัน
ค่ะ